สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ คันที่เห็นเป็น W212 นะครับ คันนี้เป็นรถเกย์นะครับ Option Full Option ก็คือ ของดั้งเดิมเป็นทีวี อันดล็อกนะครับ อันนี้ก็แก้ไขโดยการใส่ tuner ที่เป็นดิจิตอลทีวีนะครับ แล้วก็ทำการปลดล็อกขนาดวิ่งภาพไม่ตัดนะครับ และ DVD ก็วิ่งภาพไม่ตัดนะครับ พิเศษหน่อยหนึ่งก็คือคันนี้เป็นรถอังกฤษซึ่งไม่สามารถโค้ดเปิดโหมด AUX วิดีโอได้นะครับ ก็ทำการ coding ในระบบของในส่วนตัวดิจิตอลทีวีนะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ Input ใส่ tuner ของ Asuka เข้าไปนะครับ ก็วิธีใช้งานก็ใช้เป็นเปลี่ยนช่องนะครับ จากรีโมท
อเมริกาได้นายโจไบเดน
คันนี้มาทำไกลครับ ที่ขอนแก่นนะครับ บินมาทำ ครับ ในส่วนของตัวบอร์ดตรงเรือนไมค์ก็โชว์สถานะว่าเป็นดิจิตอลทีวีนะครับ อันนี้เป็นการเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ
อยากถามว่าเวลาที่เราเจอ
ก็คือในรถปี 10 ถึง 12 นะครับ ก็จะไม่มีคำว่าดิจิตอลทีวีอันนี้เป็นการเขียนการโค้ดขึ้นมานะครับ
กับเพื่อนหรืออยู่เฉยๆนิ่งๆไว้ปล่อยไป
การใช้งานก็จากรีโมทเท่านั้นในการเปลี่ยนช่องแล้วก็ เป็น Original Function นะครับ ก็อยู่ในส่วนไปในส่วนอื่นก็ใช้งานตามปกตินะครับRadio ครับผมจะกลับไปที่ ตัว Digital TV ครับ เป็นดิจิตอลทีวีให้เห็นเลยนะครับ โอเคครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ 0823434332 ขอบคุณครับ